ทวงคืน mRna วัคซีนทวงไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านโดสให้ด่านหน้าเขาบอกว่าจะให้ด่านหน้า เจ็ดแสน คน ห้าแสน หรือ เจ็ดแสน นะประมาณนั้นตอนแรกบอก เจ็ดแสน ตอนนี้บอก ห้าแสน สักพักถูกด่ากลับมาใหม่ เจ็ดแสน โอเคอยากจะเห็นสักหนึ่งในเจ็ดอะ หนึ่งในเจ็ดแสนอะ ว่า ขอเห็นสักคนก่อน เอาง่ายๆ เพราะวันนี้ ไฟเซอร์ เดี๋ยวนะเพราะวันนี้ ไฟเซอร์เข้ามาถึงเช้านี้ jet lag อีกสองวัน เผื่อ jet lag เตรียมแถลงเปิดตอนนี้กำลังจัดม่านจัดดอกไม้กันอยู่ เตรียมแถลงเปิดและเดินทางโดยใช้ เขาว่าใช้เกวียนอะ เจ็ดวัน ถึงจุดฉีดวัคซีน และต้องมีการเปิดใดๆมีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ป้ายแม่งมีกี่ชื่อ ใดๆก็คือจะได้ฉีดกันวันที่เก้า ทุกวันที่พวกมึงนั่ง slot machine เนี่ย คนตายทุกวันที่บ้านแบบไม่รายงานว่าเป็นโควิดกี่คน สำเนียกด้วยอีรัฐบาล พรุ่งนี้เปิดศูนย์พักคอยนะคะ